มาชิต้า เดี๋ยวพี่อ่ะจะโชว์สเต็ปให้ดูว่าระดับโปรปิงปองอ่ะเขาตีกันยังไง
โอ้ยพี่ชิวพี่ชิวตีเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮึม พี่อะนะไม่อยากจะโม้ไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวาพี่ก็ตีได้หมดไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนอ่ะพี่ก็ฟาดกลับได้หมดถ้าเพลงเล่นอยู่นะป่านเนี้ยเมสซี่ไม่ได้เกิดแล้ว
โห ขนาดนั้นเลยเหรอแต่เมสซี่อ่ะเป็นนักบอลนะไม่ใช่นักปิงปอง
เอาเหรอ เออนั่นแหละนั่นแหละมาเดี๋ยวพี่จะสอนลูกเสิร์ฟตำนานให้ดู
โห ลูกเสิร์ฟในตำนานเลยเหรอ
ใช่แล้ว ลูกเสิร์ฟเนี่ย มีพี่คนเดียวที่ทำได้
เหรออยากเห็นแล้วว่าจัดมาจัดมา
ได้ งั้นจับตาดู ขั้นแรก
เฮ้ย เอากันอีกแล้วเหรอ
โอ้โห น้ำขิง มาขัดจังหวะคนกำลังจะโชว์สเต็ปเทพอีกละ
เทพอีกแล้ว วันก่อนเห็นตีแบดบอกทีมชาติต้องการตัวอยู่เลย วันนี้มาปิงปองอีกแล้ว
เฮ้อ ไม่รู้อะไร พอดีพี่อ่ะไม่ได้เก่งแค่แบดอะดิแต่ทีมชาติปิงปองอ่ะก็ต้องการตัวพี่เหมือนกันพี่ก็เลยต้องมาออกสเต็ปไปดิ ใช่ไหมชิต้า
ใช่ใช่เจ๊รอดูพี่ชิวได้เลยพี่ชิวอ่ะบอกว่าพี่ชิวอ่ะโปร
โปรอีกแล้ว ไหนไหนไหนขอดูหน่อยว่าจะโปรขนาดไหน ไหนดูหน่อยดิ
ดูให้ดีนะพี่อ่ะ ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน ชิต้าพร้อม
มาเลยพี่ชิว
โห ท่าแต่ละคนดูธรรมะทแมงแฮะ
ดู การเสิร์ฟลูกปิงปองที่ถูกต้องอ่ะต้องห่อลูกปิงปองไว้ในมือเหมือนไข่ในหิน
โอ้
ข้อที่สองอ่ะ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟ สายตาเราต้องจับจ้องไปที่คู่ต่อสู้
อ๋อ เพื่อที่จะได้จับการเคลื่อนไหวของศัตรูใช่ปะ
ใช่แล้วเราอ่ะจะได้นำศัตรูไปหนึ่งก้าว และขั้นต่อไปก่อนเสิร์ฟอ่ะ เราต้องจ้องมาที่ลูก แล้วก็ง้าง
มาเลยพี่ชิวพร้อมแล้ว
รับดีๆนายน้อง พี่ไม่ได้จับไม้นาน เอาใหม่นะ อ๋อเมื่อกี้เสื้อมันติดแขน ครั้งนี้ไม่ติดละ รับมาชิต้า สงสัยใส่แรงเยอะไปหน่อย พี่เอาดีๆนะชิต้า รอบนี้ไม่พลาดละรอบนี้ไม่พลาดละ รับให้ได้นะ อ้าว
เจ๊ พี่ชิวตีโดนอ่ะเรียกด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกแต่ดูทรงแล้วอีกนานอ่ะเขาบอกว่าจูนอยู่จูนอยู่
โหยของแบบเนี้ยมันก็ต้องมีสนิมขึ้นมือบ้างแหละพี่ไม่ได้ตีนานแล้ว มามาเอาดีๆแล้วเนี่ย ฮึบ ฮึบ
เนี่ยนะโปนักโปหนาตีลูกเสิร์ฟง่ายแค่นี้ตีไม่โดนเลย
เฮียเล่นอะไรกันอยู่เหรอ
โอ้ยน้องอย่าเรียกว่าเล่นเลยเรียกว่านั่งดูพี่ชิวตีลูกปิงปองว่าวดีกว่า
อ๋อ
โอ้ย ไม้ไม่เข้ามือเลย
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เขาขอลองบ้างได้ปะเขาอยากเสิร์ฟปิงปองอ่ะ
เฮ้ยน้ำขิง อย่าคิดว่ามันง่ายนะ ขนาดโปรอย่างพี่อ่ะยังตีพลาดเลยเพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้ตีมานาน แล้วคนที่ไม่เคยตีปิงปองอย่างน้ำขิงอ่ะ จะตีโดนได้ยังไง
โอ้ยเอาเหอะพี่ชิวตีก็ตีมาเหอะใครก็ได้อะขอให้มันข้ามก็พอละขี้เกียจรอละอยากตี
อ่ะอ่ะอยากร้องก็เอา ถ้าตีไม่โดนอ่ะอย่ามาร้องขอพี่สอนแล้วกัน
บ้า คนที่ไม่เคยตีกลับตีข้ามเฉยแต่โปยังไม่ชิวอ่ะตีว่าวเอาว่าวเอา
เธอก็รู้ว่าพี่ชิวอ่ะขี้โม้
ก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ยฟุกเปล่าคนไม่เคยตีปิงปองอ่ะจะตีโดนได้ไง
ก็ไม่เห็นยากเลยก็แค่ตีให้โดนลูกแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น เขาไม่เหมือนพี่ชิวหรอกเอาแต่พูดแต่ทำไม่ได้
โอ้ย เจ็บ พูดเบาๆแต่รู้สึกเจ็บจี๊ดอ่ะ
โอ้ยพอเหอะพอเหอะมาตีแล้วเลิกมวยแล้วพี่ชิว
มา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 ตีกันเถอะไม่โม้ละ
แล้วจะตีโดนเราขนาดเสิร์ฟยังเสิร์ฟไม่โดนเลย
เออนะแต่พี่ก็จับทางได้แหละ
มาพี่ชิวมาน้อง ไปตรงนู้น ไป มาเลยพี่ชิว
มาดี นี่ไง
เฮ้ยตีปิงปองกันเหรอแม่เล่นด้วย แม่เล่นด้วยดิ
แม่ตีเป็นเนาะ
โหพวกเราอ่ะไม่รู้อะไรสักแล้วนี่ตอนสมัยแม่เรียนวัดคอนแวนต์นะนะแม่ตัวตึงตัวตึง โต๊ะกินข้าวที่โรงเรียนอ่ะเก็บมันเรียบแล้ว
โหสมัยนั้นใช้โต๊ะกับข้าวตีแม่ป่าบทั้งเรียนเลยเหรอ
เปล่า หมายถึงว่าจานบนโต๊ะอ่ะแม่เก็บเรียบเลยแฮ่ไม่ใช่ทั้งโรงเรียนอ่ะแม่ปราบมันเรียบแล้ว
โห งั้นแสดงว่าแม่ตัวตึงของโรงเรียนเลยดิ
ใช่แล้วพวกเราอ่ะเห็นถ้วยรางวัลในบ้านไหมของแม่เองตั้งแต่แม่เป็นเด็กวัดคอนแวนต์
โห ไอ้ถ้วยใบนั้นนะเนาะ งี้ก็แสดงว่าเรามีแม่เป็นนักปิงปองในตำนานเลยดิ
โหแม่ งั้นแม่โชว์ฝีมือเลยอ่ะ เอาเลยนะแม่
พวกเราคอยดู เน่มือขวา ฟ้าประทาน
โอ้ขนาดมือขวายังฟ้าประทาน
แล้วมือซ้ายแม่
ซ้ายเหรอ เน่ ซ้ายอำมหิต
โหเจอของจริงแล้วเรา จะไหวไหมเนี่ย แม่แม่เสิร์ฟมาเลยชิวพร้อมละ
ดูแล้วกันว่าการเสิร์ฟลูกปิงปองที่แท้จริงอ่ะเขาเสิร์ฟกันยังไง
เอาแล้วเอาแล้วของจริงมาแล้ว
คอยรับนะชิว เออ สนิมมันเกาะอะไม่ได้ตีนานรับดีๆนะ ไม่ถนัดเสื้อมัน ไม่ใช่ เสื้อกีฬา คอยดูใหม่ โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยสงสัยแขนมัน ไม่ค่อยจะดี โอ้ยมอไซค์อ่ะมันทำลายสมาธิ โอ้ย โอ้ย ขันหลัง มดมันกัดพอดีอ่ะ
รู้ละพี่ชิวได้ใครมา
สำเนาถูกต้องเหมือนกันเป๊ะ
นี่นะหนูว่าแล้วพี่ชิวอะโมแล้วแต่แม่น่ะโมยิ่งกว่าพี่ชิวอีก
อืม
แม่เดี๋ยว
อะไรชิว ลูกเนี่ยจะโดนอยู่แล้วเรียกทำไม
ไอ้ถ้วยรางวัลในบ้านอันนั้นอะของแม่จริงเหรอหรือแม่ซื้อมา
ของแม่จริงๆพวกเราแม่ไม่ได้ตีมาสามสิบปีแล้วของแบบเนี้ยมันก็ต้องมีพลาดพลั้งกันมั่งแม่
เออเนาะไม่ได้ตีนาน
อืมสนิมเกาะมาแล้ว
ค่อยๆเขาสนิมนะแม่
อืม
อืมมันก็ต้องค่อยๆเคาะนะ มามา
นี่น้องๆให้แม่ตีโดนแล้วเรียกพี่ด้วยนะ
เอาหมอนนะพี่ชิว
เดี๋ยวแม่ตีโดนละหนูเรียกแล้วกัน
เอาผ้าห่มด้วยไหม
โอ๊ย พี่ว่าไม่ต้องหรอกเพราะผมกับหมอน่ะ แม่คงไม่นานขนาดนั้นหรอกมั้ง
รอแป๊บแม่กำลังอุ่นเครื่องพวกเราก็ต้องให้เวลาแม่หน่อยโอ้ อุ้ยว่าวอีกแล้วแฮะ ขอลองใหม่โอ้ย ขอเวลานิดนึง ขอรื้อฟื้นอีกหน่อย ของแบบนี้ต้องใช้เวลา อุ้ย อีกนิดเดียวจะโดนแล้ววะ
แม่ มันมืดแล้วนะจะตีโดนยังเนี่ย
ก็บอกแล้วว่ามันอีกหน่อยมันต้องขอเวลารื้อฟื้น ก่อนเราก็ตี
ไปไปพ่อรอลุกลุกลุก
ได้ แต่ทำไมมัน ทำไมเนี่ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แม่ ถ้าแม่ลืมคืนได้เมื่อไหร่อ่ะแม่ไปเรียกพวกเราด้วยนะพวกเราไปนอนแหละ
จะรีบไปไหนเกือบได้แล้ว
ง่วงแล้วแม่ ไปนอนกัน
ดูเหอะจะไปไหน
ง่วงแล้วแม่จะไปนอน
โอ้ยโอ้ย
แม่แล้วแม่มาเรียกด้วยนะ
มาเนี่ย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 เกือบโดนเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว เห็นไหม อีกหน่อยเดียว
แม่
อะไร
ตีโดนเราเรียกด้วยนะ
อีกนิดเดียว
ทุกคนครับทุกคนคิดว่าวันนี้แม่แพนจะตีโดนไหมครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ
โอ้ย ทุกคนคะรอแม่แพนอีกนิดนึงนะคะพอดีไม่ได้ตีนานค่ะ ขอรื้อฟื้นหน่อย รอก่อนนะคะ ไป โอ้ย